ใส่น้ำตาลลงไปหน่อย ใส่ ซอสหอย แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว ผัดไปก่อนนะคะแล้วก็ใส่ อันนี้หอมแดงหอมแขกนะคะ ใส่ลงไป หอมแดงเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้มันสุกนะคะ ให้มัน พอกรุบๆแล้วก็ใส่สตออันนี้ต้องขอบคุณ น้องกัญญาที่วอใบแล้วก็ น้องเบสที่เอามาจากประเทศไทยนะคะ เพราะว่า เราชอบกินมากเลย